สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cookie Channel คลิปนี้เป็นการสปอยเรื่องเหินฟ้าฝ่าฝัน ก่อนจะรับชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คงไม่มีใครคาดคิดว่าผู้หญิงที่ใส่รองเท้าสูงร่วม แปด นิ้ว สวมเดรสลายดอกลุกลูกคุณย้อนยุค เบื้องหลังสาวสวยตาคมจริตจะก้านอ่อนช้อย เปลือกในจะเป็นสุภาพบุรุษสุดหล่อแห่งยุคสมัย เกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่นะทำไมถึงเปลี่ยนไปจนเกือบจำไม่ได้นายคนนี้ชื่อฮันจองอู ก่อนหน้านี้แกเป็นถึงกัปตันเครื่องบินรุ่นใหม่ไฟแรงเพียงเพราะมีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดีย มีหน้าตาและผลการเรียนชั้นฟองครีม สายการบินยักษ์ใหญ่จึงแทบคลานข่าวเชิญเข้าร่วมงาน ซ้ำยังมีรายการโทรทัศน์ต่อคิวรอนัดสัมภาษณ์ ด้วยรูปลักษณ์และการงานที่มั่นคง เขาจึงกลายเป็นดารานักบินประจำศตวรรษ เอาล่ะ จุดเปลี่ยนชีวิตมักเกิดขึ้นชั่วข้ามคืน ในคืนงานเลี้ยงจิบไวน์ประจำปีพ่อหนุ่มฮันอูดันเผลอปากปลอเรื่องเพศสภาพ โชว์วิสัยทัศน์ล้าหลังเรื่องชายเป็นใหญ่ อาชีพนักบินควรสงวนให้คนมีช้างน้อย ส่วนคนนมร่างบางก็ควรให้เป็นพนักงานต้อนรับ ใครได้ยินก็ต่างเอือมละอา นี่น่ะเหรอคำพูดจากปากกัปตันตัวอย่าง ใครจะคิดว่าประโยคเหล่านั้นจะถูกบันทึกเสียงไว้ทุกเม็ด แพร่กระจายว่อนเน็ตจนเป็นข่าวดังระเบิด บางคนถึงขั้นอัดคลิปเปิดใจ กล่าวหาฮันอูว่าเป็นพวกดูถูกผู้หญิง สร้างแรงกระเพื่อมในสังคมแรงงาน จนเกือบถูกเชิญไปออกโหนกระแสของพี่หนุ่มเกณฑ์ไกร พ่อหนุ่มฮันอูถูกบริษัทไล่ออกอย่างไม่ต้องสงสัย งานพรีเซนเตอร์หายพรึบทันตา ไม่มีใครกล้าเสี่ยงร่วมงานกับคนมีข่าว ขนาดลดตัวไปสมัครงานที่สายการบิน low cost อวดอ้างสรรพคุณว่าขับเครื่องบินเป็นทุกรุ่นทุกเส้นทาง ก็ดันไปแพ้ผู้สมัครหญิงสาย working woman ที่เปิดตัวโสดพร้อมคอนเซปต์รักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงาน ฮันอูต้องบากหน้าไปปรึกษารุ่นน้องในวงการ ช่วยใช้เส้นยัดงานให้พี่หน่อยดิ แต่รุ่นน้องกลับบอกสอจอเสียใจ พอดีสายการบินผมเขาเพิ่งเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ เป็นมาดามที่ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียม ได้ข่าวว่าแกกำลังวางแผนเพิ่มจำนวนนักบินสาว คนมีช้างน้อยอย่างพี่ก็คงอดหมดสิทธิ์ตามระเบียบ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ภรรยาของเขาก็ดันขอบอกเลิก ผู้ชายตกงานจะเอาอะไรมาเลี้ยงดูครอบครัว ส่วนลูกชายฉันจะเป็นคนดูแลเอง ได้ยินแล้วเจ็บจี๊ด ทำฮันอูเหมือนคนไม่มีค่า ยกเว้นค่าเช่าค่าไฟค่าเน็ต ค่าโทรศัพท์ ต้องเข็นกระเป๋ามาขออยู่กับพี่สาวที่เพิ่งปรับบ้านเป็นกองถ่ายขนาดย่อม เธอคนนี้ชื่อฮันจองอี เป็นถึง beauty blogger ตัวแม่ตัวมัม คอยอัพสอนคลิปแต่งหน้าออนไลน์ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ แม้ตอนเด็กๆ ฮันอูฮันอีจะสนิทกันพอตัว แต่มันก็นานมาแล้วเนอะ ตอนนี้ต่างคนก็ต่างโตๆกันละ จะเป็นภาระเกาะพี่ไปวันๆคงไม่ไหว ปัญหาอยู่ที่ว่าสมัครงานกี่แห่งก็ไม่มีที่ไหนรับ มันโคตรกดดันจนฮันอูต้องแอบมาซ่อนตัวใต้ผ้าห่ม นั่งไถฟีดเล่นฆ่าเวลาชีวิต กระดกน้ำเมายอมใจอึกๆอย่างไร้จิตวิญญาณ ชีวิตนักบินดาวรุ่งทำไมถึงร่วงได้แรงขนาดนี้วะ ขณะที่เขากำลังเมาได้ทีได้บังเอิญเหลือไปเห็นพี่สาวกำลังแต่งหน้าออกกล้อง มโนเห็นคุณเธอชวนมาลองแต่งหญิงกันหน่อยสิ มันทำให้แกปิ๊งไอเดียอะไรบางอย่าง ลองนั่งสมัครงานก่อนนอนดูอีกครั้ง วันรุ่งขึ้นจู่ๆมือถือก็ดังกลิ้งกลิ้งแต่เช้าตรู่ ปรากฏปลายสายเป็นฝ่ายบุคคลโทรเรียกสัมภาษณ์ ขอสายผู้สมัครสาวฮันจองอีหน่อยค่ะ กัปตันหนุ่มเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืนไปก่อวีรกรรม เห็นสายการบินสมัยนี้ชอบจ้างผู้หญิงเพื่อความเท่าเทียม เลยยืมชื่อพี่สาวมาลองกรอกใบสมัครงานเฉย ตอนนี้เลยแกล้งตีเนียนยื่นมือถือให้พี่ฮันอี แล้วรีบชักกลับมาชงเองเล่นเองนักเลงพอ สวัสดี ฮันจองอีผู้สายค่ะ เรียกไปสัมภาษณ์งานใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้เลย ไม่มีปัญหา ทำเอาฮันอีตัวจริงอึ้งกับความบ้าบิ่นของน้องชาย ว่าแต่จะทำอะไรไม่ปรึกษากันหน่อยยะ อย่าห่วงเลยพี่ ผมแค่ยืมใช้ชื่อนิดหน่อย แต่จะเอายังไงกับรูปร่างหน้าตาแมนๆนี่ดีล่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าคอร์สฟื้นฟูหนังหน้าโกนสิ่งสกปรกที่เรียกว่าหนวด จัดระเบียบคิ้วเรียงแถวตามตำรา ทารองพื้นปรับสภาพผิว และโบกเป็นคอนกรีตให้เรียบเนียนไร้รูขุมขน จากหน้าหยาบกร้านก็สวยฉ่ำมงลงในพริบตา ถัดมาก็ลองหัดใส่ชุดชั้นในไร้ขอบ พยายามรีดไขมันจากทุกส่วนของร่างกาย เอามากองรวมกันไว้ที่ไฟหน้าทั้งสองข้าง พร้อมยัดฟองน้ำเพื่อเสริมหน้าอกหน้าใจ แล้วสวมเสื้อทับทดสอบความแน่นเปรี้ยซ่อนรูป โอ้โห ขนาดคับจียังอายเลยมั้งเนี่ย เหลือก็แต่ขนจักแร้ที่ยาวเป็นเส้นสปาเกตตี้ รีบพาเข้าคลินิกมาเลเซอร์บุฟเฟ่ด่วนๆ ทำเอาลองโอ้ยโอ้ยซีซาดกันยกใหญ่ ในที่สุดก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ใส่วิกพรางตา สวมวิญญาณกุลสตรี นี่คือที่มาที่ฮันอูต้องใส่รองเท้าส้นสูง สวมชุดลายดอกมาลองทดสอบเรดาร์ตามท้องถนน เจอหนุ่มกล้ามบึกมาแจกใบปลิว โดนทักว่าคุณผู้หญิงสุดสวย เมื่อเมื่อเมื่อครู่เรียกฉันว่าอะไรนะคะ เอ่อ ผมแค่อยากชวนพี่สาวมาออกกำลังกายด้วยกันครับ ว้าวว้าวได้ยินอย่างนี้เรียกความมั่นได้เต็มหลอด เตรียมสวยตาแตกจนเรดาร์พังกันได้เลย เมื่อถึงกำหนดการสัมภาษณ์งานที่รอคอย ฮันอูแต่งหญิงไปสำนักงานอย่างตุ้มตุ้มตอมตอมอาจไม่หลุดบ้างเพราะยังไม่ค่อยชิน ทั้งนั่งแหกขาลืมปิดวอบ้างละ เผลอเข้าห้องน้ำชายบ้างละ พอถึงคิวสัมภาษณ์จึงเริ่มเข้าที่เข้าทาง แกโชว์สเต็ปเต้นเพื่อเรียกร้องความสนใจ ฉันพร้อมทำทุกอย่างเพื่อองค์กรค่ะ จะครองโสดไม่มีลูกรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงาน แอบจำสคริปต์มาจากผู้สมัครสาวคนก่อนเดะ โดนใจมาดามเอส ผู้บริหารสาวรุ่นใหญ่ เซ็นอนุมัติรับเข้าทำงานในทันที งานนี้ต้องลำบากพี่ฮันอีมาช่วยตรวจร่างกายขอใบรับรองแพทย์ก่อนเริ่มงานใหม่ในที่สุดก็ทำสำเร็จได้ comeback กลับวงการที่คุ้นเคยฮันอูเริ่มฝึกแต่งหน้าเองอย่างบ้าคลั่งตอนลงสนามจริงคงให้พี่ช่วยไม่ได้ตลอดหลังจากลองผิดลองถูกเป็นร้อยรอบสุดท้ายก็เจองานหน้าที่เหมาะกับตัวเองสวมบทผู้ช่วยกัปตันหญิงอย่างไม่เคอะเขินตีเนียนเข้าบริษัทไปปฐมนิเทศอย่างมาดมั่นเย็นวันนั้นดันมีปาร์ตี้รับน้องใหม่ทีแรกก็สังหรณ์ใจไม่ค่อยดีนั่นไงเจอกัปตันรุ่นน้องที่เคยให้ช่วยฝากงานเล่นเอาทำเวอร์เพราะกลัวโป๊ะแตกเก้าอี้ที่ว่างก็ดันเหลือตรงข้ามหมอนนั่นพอดีเดะเข้าทางกัปตันหูดำที่ชอบขายขนมจีบเป็นอาชีพเสริมมาถึงก็สั่งดื่มกะมอมหวังเคลมไม่รู้ซะแล้วว่าฮันอูนักคอแข็งโป๊กแต่พอจะยกโซตามคำสั่งเฮียแต่มีมือปริศนาคว้าแก้วไปช่วยกลึบให้หน้าตาเฉยพร้อมบอกว่าเกลียดการคุกคามในที่ทำงานแบบนี้ที่สุดเธอคนนี้ชื่อยายเท่าเทียมชอบเรียกความยุติธรรมให้เพศแม่เล่นเอาหนุ่มๆบนโต๊ะโดนเบรกจนเงียบกริบหัวหน้ากองบินไม่อยากให้งานกลอยเลยแกล้งเปลี่ยนเรื่องชวนคุยสัพเพเหระเล่าถึงเรื่องกัปตันฮันอูที่เผลอพูดเรื่องเพศจนโดนเด้งจริงๆแกก็ไม่ได้เหยียดใครนะอาชีพแอร์โฮสเตสก็เหมาะกับผู้หญิงสวยๆดีออกไอ้เต้าฮันอูได้ยินก็พยักหน้างึกๆแต่ก็โดนยายเท่าเทียมเบรกรอบสองว่ามันคือการตัดสินคนอื่นจากรูปลักษณ์ภายนอกจะชายหรือหญิงไม่มีใครมีสิทธิ์ตัดสินคนอื่นนอกจากเรื่องงานค่ะคราวนี้เริ่มเงิบกันทั้งห้องอาหารเพราะกัปตันส่วนใหญ่ยังเป็นชายทั้งแท่งบรรยากาศมันมาคุจนน่าอึดอัดดีที่นายฮันอูลุกขึ้นมาขัดจังหวะทำเพลงประจำโรงเรียนนักบินกระดิกนิ้วชวนหนุ่มๆลุกขึ้นยืนมาประสานเสียงกันทั้งหมดนี่แหละจะชายหรือหญิงพวกเราก็จบสถาบันกองบินเดียวกันโว้ยเปลี่ยนอารมณ์ให้เหล่ากัปตันรู้รักสามัคคีกอบกู้สถานการณ์ได้อย่างสวยๆเพื่อเป็นการตอบแทนที่ออกหน้าช่วยยายเท่าเทียมเลยชวนเขาแชร์รถกลับบ้านนายฮันอูพยายามเปิดหน้าต่างรถเพื่อหลบหน้าแต่ลมดันแรงเป็นบ้าพัดวิกจนเกือบหลุดต้องรีบจัดเผ้าผมไม่ให้ผิดสังเกตยายเท่าเทียมถือโอกาสขอใจแลกเบอร์โทรแต่โดนเล่นตัวหาว่าไวไปมุ้ยเฮ้ยลืมตัวผู้หญิงแลกเบอร์กันก็ถูกแล้วนี่ว่ามามามาเดี๋ยวเจ้รีบกดให้การละครไปเนียนๆไม่ให้ถูกชงใช้จนยายเท่าเทียมยังดูไม่ออกว่าเจ๊คนนี้แกเป็นชายทั้งแท่งวันรุ่งขึ้นนายฮันอูกำลังจะขึ้นเครื่องครั้งแรกในฐานะนักบินหญิงโชคชะตาดันเล่นตลกส่งแกมาจับคู่กับไอ้กัปตันหูดำมาถึงก็จ้องมองกันไม่หยุดไม่รู้จะโดนใจอะไรกันนักนะเมื่อถึงเวลาเครื่องออกจากท่าอากาศยานทั้งคู่ต้องอยู่ด้วยกันในห้องคนขับนายฮันอูรับหน้าที่รองกัปตันหญิงโคตรรู้สึกคิดถึงพวงมาลัยที่คุ้นเคยเบื่อก็แต่ไอ้รุ่นน้องขีดโต๊ะคอยหยอดว่าวันนี้สดใสจังเลยครับทั้งอากาศข้างนอกและสาวสวยข้างๆอุตะฟังแล้วขนลุกซู่ซ่าจังเลยเนอะ หลังเครื่อง take off ขึ้นเหนือฟ้าอย่างปลอดภัยนายฮันอูเผลอถอนหายใจยาวๆด้วยความโล่งอกชวนให้หูดำนึกถึงจังหวะหายใจของรุ่นพี่ฮันอูเมื่อครั้นร่วมบินแกเล่าว่ารุ่นพี่ทั้งเรียนดีแถมขับเครื่องบินเก่งภาพลักษณ์ perfect จนเป็นไอดอลของใครหลายคนไม่คิดเลยจะเป็นคนหน้าซื่อใจคดเอ้ามาชิงด่ากันหน้าตาเฉยแต่เจ้าตัวก็ต้องเก็บทรงแอ๊บหยิ่งไม่ให้ความแตกโจตาไอหูดำซะเชื่อสนิทใจ เอาล่ะในวันหยุดสุดสัปดาห์นายฮันอูยังได้กลับไปแต่งชายเหมือนเดิมพาลูกชายไปเลือกซื้อของเล่นในห้างหยิบโมเดลเครื่องบินที่ตัวเองชอบมายัดเยียดคิดว่าลูกอยากโตเป็นกัปตันเหมือนพ่อซึ่งแกก็เอออเอาใจโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกชอบเต้นบัลเล่ต์ฮันอูแอบถามว่าช่วงนี้คิดถึงพ่อบ้างไหมแต่เด็กก็ตอบซื่อๆว่าพ่อแม่หย่ากันแล้วนี่ครับฮันอูรีบไปเคลียร์กับอดีตภรรยาด้วยความโกรธผมไม่เข้าใจทำไมต้องบอกลูกเรื่องการหย่าร้างภรรยาสอนกลับว่าแกต้องรู้ระดับความจริงค่ะฮันอูจึงจี้ถามต่อว่าเด็กหกขวบควรรู้อะไรบ้างคุณพ่อตกงานจนครอบครัวแตกแยกอย่างนั้นหรอมาถึงตอนนี้ภรรยาจึงค่อยๆเริ่มสวนอดีตสามีเป็นฉากๆถามว่าคุณรู้อะไรเกี่ยวกับฮันจินลูกชายเราบ้างแกไม่เคยสนใจเครื่องบินของเล่นนั่นแต่ใฝ่ฝันอยากเป็นนักเต้นบัลเล่ต์ในฐานะพ่อคุณไม่เคยไปดูแกแสดงเลยสักครั้งปีที่แล้วฉันเข้าโรงพยาบาลผ่าตัดภูมิแพ้ลำไส้หมอสั่งห้ามกินของมันของเยิ้มในฐานะสามีคุณยังสั่งหมูทอดไก่ทอดมากินตามใจขนาดปีนี้แม่คุณจะอายุครบเจ็ดสิบฉันยังต้องเตรียมงานทุกอย่างให้ผู้ชายคนหนึ่งทำงานหนักและมักใช้เรื่องบินเป็นข้ออ้างในสายตาภรรยาเขาคนนั้นสนใจแต่ตัวเองเพราะสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องการคือครอบครัวไม่ใช่นักบินที่เก่งกาจมาถึงตอนนี้ฮันอูจึงเพิ่งตาสว่างว่าเหตุผลแท้จริงของการหย่าร้างคือตัวเขาเองคำพูดเหล่านั้นทำให้หัวใจเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดเพราะเขาเอาแต่ทุ่มเรื่องงานจนละเลยครอบครัวอย่างที่ว่าจริงๆขณะที่อารมณ์กำลังขมจมดิ่งยายเท่าเทียมก็โผล่มาได้จังหวะเห็นสีหน้าเพื่อนสาวอมทุกข์เลยหยอดมุกห้าบาทสิบบาทให้ชวนขำซึ่งนายฮันอูก็ยังไม่ยอมปล่อยวางยายเท่าเทียมเลยลากเพื่อนมาคลายเครียดทำกิจกรรมผู้หญิงถึงผู้หญิงช้อปปิ้งชุดชั้นในอย่างตื่นตาตื่นใจไอ้เต้าฮันอูหยิบบราอาม่าขึ้นมามัวมัวเลยโดนเพื่อนแซวยับนาทีนี้ต้องบราแดงเด็ดดวงหยะโอ้โหใส่แล้วแซบซ้อนรูตุ้มๆไม่ไหวจากนั้นก็ต่อกันที่ร้านรองเท้านัดกันซื้อนัดกันใส่เฟี้ยวๆไปเลยดิสองสาวค่อยๆสนิทติดหนึบอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวเข้าออกห้างดังห้างแล้วห้างเล่าชวนกันเข้าตู้ถ่ายรูปเก็บความทรงจำแชะภาพรัวๆเหมือนเป็นคู่รักโปรแรงและไปต่อกันที่ไนท์คลับยามค่ำกลายเป็นวันปล่อยผีสละทุกสิ่งเต้นกันมันกระจายสลายไขมันท่วงท่าอย่างมั่นขาสั้นจังหวะเป๊ะใส่สะโพกแบบไม่กลัวเอวหลุดช่างเป็นช่วงเวลาที่สนุกสุดเหวี่ยง ค่ำคืนนั้นทั้งคู่แวะจิบซุปแก้แห้งก่อนกลับเปิดอกชิดแชทกันไม่รู้จักเบื่อเป็นช่วงที่ไอ้เต้าฮันอูตระหนักได้ว่าบางทีเขาอาจแบกทุกปัญหาไว้ในใจมากเกินไปและนี่ถือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่มีเพื่อนสาวมาปลอบโยนหัวใจที่กำลังอ่อนแอมันทำให้รู้สึกตื้นตันอย่างบอกไม่ถูกแถมระหว่างเดินกลับบ้านยังมีเหตุให้พวกเขาสวมกอดกันแนบแน่นทำเอาบรรยากาศรอบตัวแทบหยุดหมุนไปชั่วขณะทั้งคู่จ้องมองตากันในระยะประชิดในฐานะผู้ชายฮันอูสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติที่อกซ้ายถามว่ามันคือเสียงหัวใจใช่ไหมเป้าดุมๆที่ยัดไว้มันดันเปลี่ยนตำแหน่งเล่นเอาเจ้าตัวรีบหนีหัวซุกหัวซุนจะเปาะแตกก็งานนี้แหละน้อตอนนี้ไอ้เต้าฮันอูพยายามโฟกัสกับงานเป็นหลักแต่ก็มักจะเจอยายเท่าเทียมที่บริษัทโดยบังเอิญอดไม่ได้ที่จะชวนคุยในฐานะสาวโสดเธอมีสเปคแฟนหนุ่มในดวงใจบ้างอับเปล่าชอบทรงไหนแนวอะไรก็บอกกันบ้างจิคุณเธอเล่าสั้นๆว่าอยากเจอคนที่เข้าใจในงานของเราตามคติพจน์โรงเรียนกองบินขอแค่ได้บินอะไรก็ทนได้จะว่าไปพวกเขาสองคนก็เข้ากันได้อยู่แต่พอถามถึงข้อห้ามของแฟนในฝันแต่โดนตอบกลับว่าเกลียดคนโกหกที่สุดวินาทีนั้นฮันอูก็รู้สึกผิดอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนและเพราะเขาไม่อยากทำลายความสัมพันธ์ดีๆในครั้งนี้เลยบอกเพื่อนว่ามีเรื่องจะสารภาพไว้จะบอกหลังบินกลับจากฮาวายนะถึงกำหนดการ take off อีกครั้งไอ้เต้าฮันอูโคตรหิวลำไยเจอรุ่นน้องหูดำมาสารภาพรักในห้องคนขับบอกรู้สึกหลงไหลแกตั้งแต่แรกเห็นโซ่ทรงองค์เอวที่แน่นไปทุกสัดส่วนรอยยิ้มลึกลับที่เหมือนปิดบังอะไรอยู่ตลอดเวลาทำเอานายฮันอูจะบ้าตายปฏิเสธไปตรงๆว่ามันไม่ work หรอกจ้ะใครจะไปคิดว่าจู่ๆสภาพอากาศก็เกิดแปรปรวนเข้าขั้นวิกฤตตามตำราการบินอิตากัปตันโคตรเวอร์จนมือไม้สั่นลำบากนายฮันอูมาช่วยดึงสติประกาศสั่งลูกเรือให้กลับเข้าประจำที่รัดเข็มขัดให้แน่นแล้วอยู่ในความสงบไอ้ที่สงบสุดเห็นจะเป็นตัวมันเองปอดแหกเป็นลมหมดสติไปก่อนเพื่อนเมื่อสถานการณ์เร่งด่วนขึ้นเรื่อยๆพบเหตุเพลิงไหม้ที่ปีกเครื่องบินนายฮันอูต้องตั้งสติประคองเครื่องโดยลำพังไอ้รุ่นน้องพยายามจะตื่นขึ้นมาช่วยในยามวิกฤตผู้ชายต้องแข็งแกร่งกว่าผู้หญิงเอ็งหยุดพล่ามและห้ามแตะพวงมาลัยเลยนะเว้ยไอ้หูดำรู้ทันทีว่าเป็นเสียงรุ่นพี่ฮันอูนี่หว่าแต่ก็โดนเบิร์ดกะโหลกให้มันหยุดกวนสมาธิก่อนจะกลับมากำพวงมาลัยไว้แน่นบังคับเครื่องลงจอดฉุกเฉินได้อย่างปาฏิหาริย์พริบตาเดียวนักบินสาวฮันอีก็ถูกนำส่งโรงพยาบาลหิ้วเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อเตรียมรักษาอย่างปลอดภัยปัญหาไม่ได้อยู่ที่แกจะเป็นหรือตายแต่จะให้ใครรู้เพศสภาพของแกไม่ได้ไอ้เต้าฮันอูพยายามบอกว่าตัวเองไม่เป็นไรผู้ชอบดันพื้นในวอร์ดโชว์แม่งเปยเห็นไหมเคว่าเดียนแข็งแรงดีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอ็งเผลอทำนมหกไปข้างหนึ่งจิหายแล้วไงไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน รีบคว้าเต้าวิ่งเผ่นออกมาก่อนโดยไม่รู้ว่าจะเจอความท้าทายรอบใหม่กองทัพนักข่าวทุกสำนักต่างมารอเก็บภาพจ่อไมค์ขอสัมภาษณ์รองกัปตันหญิงผู้ช่วยชีวิตคนนับร้อยไว้ได้อย่างมหัศจรรย์ไอ้เต้าถูกหิ้วไปงานแถลงข่าวเพื่อบอกเล่าเรื่องราวความกล้าหาญถูกยกย่องให้เป็นวีรสตรีช่วยชาติประจำเดือนกลายเป็นซุปเปอร์เซเลบริตี้ในชั่วข้ามคืนจากนั้นชื่อเสียงเงินทองก็ค่อยๆไหลมาเทมาเอเจนซี่โฆษณาจ่อแย่งคิวจนสายแทบไหม้จะเป็นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้างานกีฬางานผิวหรืองานอาหารเสริมหันไปทางไหนก็เจอแต่หน้าไอ้เต้าโปรโมทให้หมดถูกใจนายฮันอูที่กลับมา popular เหมือนก่อนแถมโชคดีที่ไอ้กัปตันรุ่นน้องยังอยู่ ไอ ซี ยู เพราะโดนเบิร์ดกะโหลกจนความจำเสื่อมไปชั่วคราววันหยุดสุดสัปดาห์จู่ๆสองสาวเพื่อนซี้ก็ถูกเทียบเชิญมาทานข้าวเที่ยงมีมาดามเอสเจ้าของสายการบินขอเป็นเจ้ามือกล่าวขอบคุณที่ช่วยกันสร้างชื่อเสียงคนหนึ่งเป็นวีรสตรีช่วยชาติอีกคนเป็นนักรบหญิงเพื่อสิทธิมนุษยชนฮันอูแอบเอ๊ะกับฉายาของเพื่อนข้างๆมาดามเลยเล่าเท้าความไปถึงคืนปาร์ตี้จิบไวน์เมื่อตอนต้นเรื่องเพื่อกำจัดพวกผู้ชายปากเปราะในสมาคมการบินแกส่งยายเท่าเทียมไปร่วมงานเลี้ยงแอบตีเนียนบันทึกเสียงไว้ครบทุกเม็ดและเผยแพร่จนไวรัลไปทั่วเน็ตกระพือข่าวจนพ่อหนุ่มฮันอูตกงานระหกระเหินหลังรู้ความจริงมิตรภาพของทั้งคู่ก็แทบพังทลายไอ้เต้าออกตัวแรงว่าความเท่าเทียมมันก็ดีอยู่หรอกแต่ขบวนการแฉที่เธอร่วมมือจนเกินขอบเขตมันพรากงานและครอบครัวไปจากคนคนหนึ่งเลยนะที่เคยวางแผนจะเปิดเผยตัวตนหลังกลับจากฮาวายตอนนี้คงต้องเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดหลังจากนั้นนายฮันอูก็ปรับลุคกลับมาเล่นกับลูกชายใช้เวลาส่วนใหญ่ให้ครอบครัวทุกครั้งที่มีโอกาสน่าเสียดายที่สายใยเขากับภรรยาคงต่อกันไม่ติดเวลาผ่านไปราวสัปดาห์ก็มีข้อความแดงยายเท่าเทียมบอกกำลังไปหาที่บ้านนะไอ้เต้าฮันอูต้องรีบแปลงโฉมมาต้อนรับแทบไม่ทันเธอรู้สึกไม่สบายใจตั้งแต่จากกันครั้งก่อนมีอะไรก็บอกกันได้นะไอ้เต้าปากแข็งบอกเปล่าๆไม่มีอะไรเพื่อนสาวสงสัยทำไมช่วงนี้ไม่มีตารางบินล่ะไอ้เต้าก็บอกขอลางานเพราะไม่ถ่ายโฆษณาจนคิวแน่นเธอยินดีให้เขามีชื่อเสียงและเงินทองมากมายแต่ก็แอบห่วงเพื่อนที่ไม่ได้บินตามความฝันตามคติพจน์โรงเรียนกองบินขอแค่ได้บินอะไรก็ทนได้เล่นเอานายฮันอูสะอึกกับจุดยืนที่เคยมีและเพิ่งเข้าใจหัวอกยายเท่าเทียมขอแค่ได้บินก็พร้อมทนทำทุกอย่างตามใบสั่งในตอนนั้นจู่ๆหม่อมแม่ก็โผล่กลับบ้านเล่นเอาไอ้เต้ารีบพลางตัวหนีจะโป๊ะแตกตอนนี้ไม่ได้นะฮะแต่คุณแม่ก็ดันเข้ามาทักทายว้ายตายนี่มันสุดยอดวีรสตรีคนดังประจำเดือนลองอกลองอกไอ้เต้ายังเป็นไอดอลสาวในสายตาแม่เข้ามาขอถ่ายรูปคู่ด้วยกันใช่ แต่เรื่องวุ่นวายยังไม่จบง่ายๆเมื่อพี่ฮันอีบังเอิญออกมาทิ้งขยะทุกคนเลยถูกแม่เชิญเข้าบ้านโดยไม่ได้นัดหมายคุณพี่รีบโกหกเรื่องชื่อซ้ำคนดังพวกเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ชั้นม.ปลายเห็นมีห้องว่างเลยชวนไอ้เต้ามาอยู่ชั่วคราวค่ะคุณแม่ดูไม่สนไม่ใจอะไรทั้งนั้นยกหูโทรหาอีลูกชายตัวแสบครับอ้าวเฮ้ยริงโทนดังสนั่นคากระเป๋าปิดยังไงก็ไม่น่าทันนายฮันอูเลยแกล้งยกหูพูดจาเรื่อยเปื่อยป้อยว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะฮะแต่คุณแม่ก็ยังโทรจิกเป็นไก่แจ้บีบให้ไอ้เต้าต้องเล่นใหญ่ไฟกระพริบตื้มมือถือซ้ำแล้วซ้ำเล่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต้องหมดไปจากประเทศโดดทับเครื่องแหกแหลกเป็นสองท่อนเหลือจะเชื่อลิงโทนยังดังไม่หยุดยี่ห้ออะไรเนี่ยโดนขนาดนี้ยังสัญญาณแรงล้นหลอดจนในที่สุดคุณแม่ก็ล้มเลิกความตั้งใจจริงๆก็ไม่มีอะไรมากแค่อยากรู้ว่าลูกชายลืมปาร์ตี้วันเกิดเจ็ดสิบปีของแม่อับเปล่าขนาดหย่ากันแล้วยังลำบากให้ลูกสะใภ้มาจัดงานให้ในเมื่อโทรไม่ติดงั้นแม่จะชวนทุกคนมางานเลี้ยงเองเชิญแม่หนูเท่าเทียมที่เพิ่งเจอกันวันแรกและเชิญสุดยอดวีรสตรีกัปตันแห่งชาติฮันจองอีบรรเจิดแล้วไงจะแยกร่างไปยังไงล่ะทีนี้ดูแล้วไม่ผิดโผนายฮันอูเลือกเป็นไอ้เต้ามาร่วมปาร์ตี้หวังว่าพี่สาวจะคอย support ตลอดงานคุณแม่ก็ยังไม่เลิกเซาซีถามหลานชายว่าพ่อหนูอยู่ไหนจ๊ะหนูน้อยส่ายหัวตอบไม่อยู่กับย่าฮันอูสงสารแม่ที่ถามหาแกไม่ยอมหยุดเลยโกหกว่าปวดท้องกะไปแปลงโฉมคุณเพื่อนสาวก็ดีมากเวอร์คิดว่าปวดวันนั้นของเดือนเลยอาสาไปซื้อยาให้เมื่อสบโอกาสฮันอูก็รีบชิงวิ่งจูดบึ่งตรงเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนชุดอย่างไวในเวลาเดียวกันไอ้กัปตันรุ่นน้องก็ฟื้นตัวจากโคม่าจำได้แล้วว่ารุ่นพี่กับไอ้เต้าเป็นคนเดียวกันไม่ต่างกับมาดามเอสที่วานคนไปสืบจนรู้ตัวตนกัปตันฮันจองอูกับฮันจองอีตัดมาที่งานเลี้ยงวันเกิดนายฮันอูวกกลับมาในลุคหนุ่มฟ้อนหล่อเฟี้ยวคิดว่าหม่อมแม่จะดีใจที่ได้เจอตัวเปล่าเลยเปล่าเลยตอนนี้แม่อยากถ่ายรูปหมู่กับไอ้เต้าคนดังเพื่อไม่ทำให้แกผิดหวังฮันอูตะโกนบอกว่าเพิ่งเจอไอ้เต้าที่หน้าห้องน้ำครับแล้วอาสาจะไปตามตัวมาให้เองโดยไม่รู้ตัวว่าเผลอทำกระเป๋าสตางค์หล่นไว้พอยายเท่าเทียมเก็บขึ้นมาดูจึงรู้ว่าไอ้เต้ากับฮันอูเป็นคนเดียวกันตอนนี้เจ้าตัวไม่รู้อีโนอีเนมัวแต่วุ่นวายกับการแต่งเนื้อแต่งตัวเติมหน้าเติมปากช้ำๆมันๆต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่รู้กี่รอบเพื่อมาเอาใจคุณแม่วัยเกษียณและมาชมการแสดงของลูกชายสุดเลิฟค่ำคืนนั้นขณะที่ฮันอูกำลังอุ้มลูกน้อยไปส่งอดีตภรรยาเจ้าหนูถามด้วยความสงสัยทำไมวันนี้พ่อต้องแต่งเป็นหญิงฮันอูจึงตระหนักได้ว่าลูกชายมองออกมาโดยตลอดอธิบายว่าคนชอบพ่อแบบนี้น่ะลูกชายจึงกระซิบบอกว่าต่อให้พ่อจะหน้าตายังไงสวมเสื้อผ้าแบบไหนผมก็ชอบพ่อครับช่างเป็นคำพูดที่ลึกซึ้งกินใจจนน้ำตาแทบไหล เขากล่าวขอบคุณอดีตภรรยากับทุกสิ่งและชื่นชมที่ช่วยเลี้ยงลูกจนเติบโตมาได้ดีจริงๆวันรุ่งขึ้นเมื่อฮันอูกลับมาเข้าบริษัทก็มีข่าวล่ามาแรงเด้งเข้ากลุ่มไลน์เยเท่าเทียมสารภาพว่าเป็นคนอัดคลิปเสียงเฉาโชว์จนทำให้กัปตันฮันอูโดนเด้งเมื่อตอนต้นเรื่องและขอรับผิดชอบด้วยการลาออกไอตารีบวิ่งไปหาเพื่อนสาวเพื่อปรับความเข้าใจเหตุการณ์มันผ่านมาแล้วจะฟื้นฝอยอะไรอีกแต่ดูเหมือนนี่เป็นคำสั่งเบื้องบนที่จะเขี่ยเธอทิ้งไอ้เต้าจึงรีบบุกไปห้องผู้บริหารขอคุยกับมาดามเอสเป็นการส่วนตัวดูแกไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยสักนิดแถมตอนนี้ยังกุมความลับเรื่องไอ้เต้ามีช้างน้อยและที่ต้องทำกันขนาดนี้ก็เพื่อบีบให้แกช่วยแถลงข่าวออกสื่อส่งมาดามเข้าชิงตำแหน่งนายกสมาคมการบินเพื่อช่วยเพื่อนและรักษาชื่อเสียงเงินทองตรงหน้าฮันอูจึงยอมจำนนเล่นตามบทที่ถูกเขียนไว้ในกำหนดการต้องกล่าวเชิดชูมาดามเจ้าเล่ห์แต่ภายในใจกลับนึกย้อนถึงวิกฤตล่าสุดบนเครื่องบินตอนเครื่องกำลังจะดิ่งมงพื้นเขาสั่งลูกเรือให้ปฏิบัติตามขั้นตอนฉุกเฉินแอร์โฮสเตสถูกฝึกสติและอารมณ์มาอย่างเคร่งครัดช่วยจัดระเบียบผู้โดยสารไม่ให้แตกตื่นจนทุกคนปลอดภัยครบสามสิบสองต่อให้เป็นชายหรือหญิงอาชีพแอร์โฮสเตสก็ต้องการความสามารถมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกไอ้เต้าเลยถือโอกาสนี้ยอมรับต่อสาธารณะแสดงความเสียใจต่อพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินทั้งประเทศที่ได้รับบาดแผลจากคำพูดดูแคลนของฮันจองอูเมื่อหลายเดือนก่อนและเมื่อทุกอย่างถูกเปิดเผยก็ไม่เหลืออะไรให้ต้องกังวลจึงจัดการโยนวิกบนกระบาลทิ้งสร้างความวุ่นวายไปทั้งงานแถลงข่าวการปลอมเป็นหญิงมันช่างอึดอัดและภายใต้ลุคสวยอึมแน่นเปรียจริงๆแล้วผมคือชายทั้งแท่งครับพี่ฮันอีที่ดูไลฟ์สดหัวเราะชอบใจใหญ่กองทัพนักข่าวรัวแชะเก็บกล้ามทุกองศาไม่มีใครคาดคิดว่าเพิ่งโดนแกงกันทั้งประเทศมาดามเอสยังอึ้งกับความใจเด็ดของมอนี่พ่อหนุ่มฮันอูถือโอกาสนี้ส่งสารผ่านสื่อขอเจอเพื่อนสาวณสถานที่สุดท้ายที่พวกเขาพบกันจากนั้นก็เริ่มฝ่าวงล้อมสื่อรีบเพ่นออกจากห้องประชุมจ้ำเท้าหนีไปกลางสี่แยกถูกพี่ๆสื่อไล่ตามอย่างกับฝูงซอมบี้วิ่งสี่คูณร้อยแบบไม่คิดชีวิตสร้างความปั่นป่วนไปทั่วย่านธุรกิจกว่าจะถึงจุดหมายก็หอบแหกๆกันทั้งแก๊งฮันอูกำลังจะเดินไปเคลียร์ใจกลางสำนักงานใหญ่แต่กลับโดนเพื่อนสาวพุ่งมาตบดังพวกงานนี้เล่นเอาเงียบกริบกันทั้งวงล้อมเหมือนเพื่อนสาวเพิ่งปฏิเสธสายใยโดยไม่ต้องพูดสักคำเล่นเอาหน้าจอยไปต่อไม่เป็นและแล้วชื่อของฮันจองอูก็กลับมาโด่งดังอีกครั้งในทางลบนะคะงานโฆษณาทั้งหมดถูกถอดออกอย่างรวดเร็วใบอนุญาตนักบินก็โดนริบตามระเบียบมันจบแล้วครับนายกลายเป็นตำบลกระสุนตกอยู่เกือบปีเต็มบางก็ว่าแกหนีไป reset ตัวเองที่ประเทศไทยบางก็ว่าแกอยู่แค่ปูซานไม่ได้เป็นไหนไกลหรอกหม่อมแม่ยังคงเดินหน้าเกษียณต่อไปอย่างมีความสุขพี่ฮันอีปลุกปั้นสตาร์ทอัพรับเสริมความงามลูกชายหัวแหวนแข่งบัลเล่ต์จนได้เหรียญทอง ชีวิตทุกคนต่างเดินหน้าต่อไปตามความฝัน รวมถึงยายเท่าเทียมที่ตอนนี้เติบโตเป็นกัปตันรุ่นใหญ่ ผ่านมาปีหนึ่งทั้งคู่บังเอิญเดินเฉี่ยวกันอีกครั้งที่ท่าอากาศยาน ได้ยินเธอซุบซิบว่าเขาคือพี่สาวตัวแสบ มันทำให้เต้าฮันอูรู้สึกโล่งใจโดยสมบูรณ์แบบ น้องสาวที่แสนดีคงหายโกรธกันแล้วสินะ ในตอนจบแม้นายฮันอูจะถูกริบใบอนุญาตตลอดชีวิต สูญเสียความรุ่งโรจน์ที่เคยมีในอดีต แต่ก็ไม่มีอะไรสามารถหยุดยั้งความฝันผู้ชายคนนี้ ที่ผันตัวมาเป็นคนขับเครื่องบินส่วนตัว ชมวิวทิวทัศน์บนฟากฟ้าอย่างไร้ขอบเขต ตามคติพจน์โรงเรียนกองบิน ขอแค่ได้บิน อะไรก็ทนได้ ก้าวไปด้วยใจมั่น ตามฝันที่วาดไว้ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ดั่งใจที่จินตนาการ และแล้วการเดินทางของไอ้เต้านักบินก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังจนจบ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ อยากฟังเรื่องใหม่คอมเมนต์บอกกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนติ้งติ้งเพื่อไม่ให้พลาดชมเรื่องถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ